นังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปะทิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณรโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ติโย วิวัญจันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวสาพิติโยวิวัญจันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวสาพิติโยวิวัญจันตุสัพพะโลโควินาศตุสีริสนิจังวุธาปจายโนจาดาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ตยาตัน เวนรัตนาตยเตจะสาธุกโรกบยเวราโสกาสตุตุปัทวาอเนกอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสต จยเสทินานาราปังสติภาคยังสุขังปะระสิริอายุตวันโนจะโพกังวุติสิทธิภวะตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสติภวะตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาสติภวันตุเต
กราบพระพร้อมๆกันอีกครั้งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ชยันโต โพธิยามุเลสกยานันนันทิ วัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาตจยมัง ปะปะราชิตาปันนังเกสีเสปะทวิโภคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอากาโนสมา
ไปถูกข้างผิดข้างผิดข้าง
โตตตุยิตังมัมมะจาริสปะทากินังกายกัมมัง
เร็ว
กัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปะทากินังปะทิกตวานะลพันตเต ปะทากิเน
อืม เออเปียกเลยเหรอ
เดี๋ยวกลมปุ๊หนึ่งในห้องได้ไหม ใส่ เข้าไว้โป้งกันสิ เปิดเปิดประตูจ้ะ เปิดนิดเดียว อ่ะอันนี้ล่ะผมยังโอ้เปียกนะ ขาวขาวอ่ะเปิดไหวไหม จ้าจ้า ทำไมอ่ะ อ๋อจ้า อันนี้ยังไม่ เฟืองเฟืองเดี๋ยวก็ได้ ฮะ เปียกหมดเลย เปียกหมดเลย หนาวเปล่า แม่แม่ถวายค่ารถไปยัง ไม่มีจ้ะ จ้ะ แต่ว่าฝากไว้ให้เนรแล้ว
หมายมานี่ค่ะ
จ้า
มานี่
แม่เก๋จ้าจ้า จ้า จ้า สาธุเลยค่ะ มาแล้ว พรพรฝากนะคะ
มาเจอกันสามปีก็เจอกันสามปี
ลบลบเยอะ
นี่มันรวยเนี่ย ถึงว่าได้เดี๋ยวจะถามเลย สาธุสาธุ
อาจารย์องค์นี้เดียวโอ้โห